คุณคิดว่าคนที่คุณกลัวที่สุด จะมาช่วยคุณได้จริงหรือ แฟ้มลึกลับ ความมืดที่ตามติด และชายแปลกหน้าที่ไม่ใช่มนุษย์ คืนนี้ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คุณกล้าดูจนจบหรือไม่ แสงยามเย็นแตะกระจกจนกลายเป็นสีทองจาง อากาศในห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของเธอเอง เธอยืนนิ่งกลางห้องเช่าเก่า กลิ่นฝุ่นและไม้เก่าผสมกันจนจมูกเธอแสบ หัวใจเธอเต้นแรง เตือนให้เธอจำคืนที่เธอถูกไล่ออกอย่างไร้ความปราณี เพราะเธอทำของสำคัญของบริษัทหายไปในวันแรกที่เริ่มงาน ความรู้สึกอายและเจ็บปวดยังคงติดอยู่ในอก ราวกับมือที่มองไม่เห็นกำลังกดลงบนหน้าอกของเธอ เธอพยายามเก็บของชิ้นสุดท้ายใส่กล่อง เสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดในความเงียบ แสงไฟทางเดินกระพริบ เปล่งเสียงหึ่งเบาเหมือนจะเตือนบางอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น หนัก ชัด และเย็นจนทำให้ต้นคอเธอชา เธอหยุดหายใจทันที มือเธอสั่นจนเกือบทำกล่องหล่น เสียงรองเท้าหนังนุ่มกระทบพื้นข้างนอก ชา มั่นคง และน่ากลัวอย่างประหลาด เธอเดินไปที่ประตู ปลายนิ้วสัมผัสลูกบิดที่เย็นจนผิวเธอสะดุ้ง เมื่อเธอเปิดประตู ภาพของชายสูง ใบหน้าเย็นเฉียบ และสายตาที่เคยสั่งให้เธอออกจากบริษัทโดยไม่มองเธอซ้ำ ก็ปรากฏตรงหน้า อีก หัวหน้าเก่าที่เธอหวั่นกลัวที่สุด เขายืนอยู่ตรงประตูของเธอ ในที่แห่งนี้ ในเวลานี้ พร้อมสีหน้าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ริมฝีปากเขาขยับเล็กน้อย แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำแรก เธอก็รู้สึกถึงบางอย่างที่หนักอึ้งยิ่งกว่าอดีตทั้งหมด บางอย่างที่ทำให้ลำคอเธอแห้งผาก และฝ่ามือเธอเย็นเฉียบราวกับไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง เธอรับรู้ได้ทันทีว่าเหตุผลที่เขามาที่นี่ ไม่ใช่แค่เรื่องงานที่เธอเคยทำหายไป และความจริงที่เขากำลังจะพูด อาจทำให้โลกของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ต่อจากตรงนี้ต้องการให้เดินเรื่องในแนวใดต่อไป โรแมนติกลึกลับระทึกหรือดราม่าเข้มข้น แววตาของเขาคล้ายกำลังประเมินบางอย่างในตัวเธอ ลึก นิ่ง และมีเงาลึกลับซ่อนอยู่ด้านหลัง เธอกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงความแห้งผากที่ลากผ่านลำคอเหมือนกระดาษทราย กลิ่นน้ำหอมอ่อนของเขาลอยเข้ามาแตะจมูก เป็นกลิ่นที่เธอจำได้ดี กลิ่นเดียวกับวันที่เธอถูกไล่ออกจากบริษัท มันทำให้ขาเธออ่อน แต่เธอก็ยังยืนอยู่ เพราะความกลัวและความสงสัยเหมือนพันธนาการมัดเธอไว้ สายตาเขากวาดมองห้องเช่าเก่า ผนังลอกเป็นแผ่น หลอดไฟกระพริบ เสียงน้ำหยดลงจากก๊อกที่ปิดไม่สนิท ทุกอย่างทำให้ความอับอายของเธอเพิ่มขึ้น เหมือนมือเย็นเยือกกำลังกดศีรษะเธอให้ต่ำลง คุณมาที่นี่ทำไม เสียงเธอเบามาก จนแทบไม่แน่ใจว่าเขาได้ยินหรือไม่ เขาไม่ตอบ แต่ขยับก้าวเข้ามาครึ่งก้าว เหมือนต้องการตรวจสอบใบหน้าเธอใกล้ขึ้น ลมหายใจอุ่นของเขาเฉียดแก้มเธอ ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หลังชนกำแพงเย็นเฉียบ ความเย็นนั้นแล่นผ่านกระดูกสันหลัง จนอุณหภูมิทั่วร่างลดลง เขามองเธออย่างนิ่งงัน เหมือนกำลังต่อสู้กับคำที่ต้องการจะพูดออกมา วินาทีนั้น เธอสัมผัสได้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง ไม่ใช่เพียงความผิดพลาดที่เธอทำในวันแรก ไม่ใช่ความโกรธที่เคยเห็นในสายตาของเขา แต่เป็นอย่างอื่น บางอย่างที่ทำให้ไหล่เขาตึง ข้อเขาแข็ง และมือเขากำลังสั่นเบา สั่นจริง จนเธอแทบไม่เชื่อสายตา เจียวผู้นั้น ผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าไร้ความรู้สึก กำลังกังวล หรือกลัวบางอย่างในแบบที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับผู้ชายแบบเขา เธอสูดลมหายใจช้า แล้วสังเกตว่ามุมปากเขาขยับอีกครั้ง เหมือนเขากำลังจะพูดสิ่งที่ทำให้เธอไม่สามารถถอยได้อีก แต่ก่อนที่คำใดจะหลุดออกจากปากเขา เสียงบางอย่างดังมาจากหลังทางเดินยาวด้านนอก เสียงโลหะกระทบกับพื้น ก้อง เย็น และคมจนความกลัวแล่นทั่วแขนเธอ เขาหยุดพูดทันที หันหน้าไปทางเสียงนั้นด้วยสายตาแข็งกร้าว เธอเห็นเส้นกรามเขาตึง ราวกับเขารู้ว่าเสียงนั้นหมายถึงอะไร อากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น เหมือนความเงียบกำลังบีบลมหายใจของทั้งสองคน เธอกระพริบตาช้า และได้กลิ่นควันจางๆลอยมากับลมจากทางเดิน กลิ่นไม่จางที่ไม่ควรมีในตึกเก่าแห่งนี้ เขากลับมามองเธอ สายตาคมเหมือนจะบอกให้เธอตั้งสติ มีคนตามฉันมา เขาพูดในที่สุด เสียงต่ำจนพื้นห้องเหมือนสั่นตาม หัวใจเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ คำที่เขาพูดไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดคิด ไม่ใช่คำตำหนิ ไม่ใช่คำขอโทษ ไม่ใช่เหตุผลที่เธอคิดว่าเขาจะมา เธอหายใจติดขัด มือเธอเย็น และช่วงคอเธอแข็งเหมือนกลั้นเสียงกรีดร้องที่กำลังจะหลุดออกมา เขาพูดต่อ ชา ชัด และหนักจนโลกทั้งห้องหมุนตามคำของเขา และพวกเขาต้องการบางอย่างที่คุณมี คำของเขาทำให้ร่างเธอชา เหมือนเลือดทุกหยดในตัวหยุดไหลไปทันที เธอไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร และสิ่งที่เธอมีคืออะไรที่คนแปลกหน้าตามหา แต่สายตาจริงจังของเขาทำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นแม้เพียงเสี้ยววินาที เสียงฝีเท้าในทางเดินเริ่มดังขึ้น ชา ลากยาว เหมือนคนที่ตั้งใจให้ทั้งตึกได้ยินว่าเขากำลังเข้าใกล้ หลอดไฟทางเดินกระพริบแรงขึ้น แสงกระทบผนังเป็นเงาไหว เหมือนกำลังเต้นเป็นจังหวะของความกลัวที่กำลังล้อมเข้ามา เธอเม้มริมฝีปาก ปลายนิ้วเย็นจนรู้สึกเหมือนปลายประสาทหายไป แม้แต่ลมหายใจยังรู้สึกเหมือนถูกบีบให้สั้นลง เธอพยายามเรียบเรียงความคิด แต่คำถามผุดขึ้นเต็มหัว เธอมีอะไร ทำไมคนที่ไม่สนใจใครอย่างเขาถึงต้องมาหาเธอถึงห้องเช่าราคาถูกแห่งนี้ ซีอีโอก้าวเข้ามาใกล้เธออีก ความสูงของเขาทำให้เธอต้องเงยหน้ามอง แสงสลัวทำให้เงาบนใบหน้าเขาดูเข้มกว่าปกติ และความจริงใจในดวงตาของเขากลับทำให้เธอหวั่นระรัวหนักขึ้น คุณจำแฟ้มที่คุณทำหายในวันแรกได้ไหม เขาถามชา เสียงทุ้มต่ำ เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักทุกคำ เธอพยักหน้า ความอายจากวันนั้นยังติดใจอยู่ แต่เขากลับส่ายหน้าเบา เหมือนเธอไม่เข้าใจเหตุผลจริงของเรื่องทั้งหมด มันไม่หาย เขากล่าว ชัด หนัก และตรงจนความอบอุ่นสุดท้ายในร่างเธอหายวับไป มันอยู่ที่คุณ เธอถอยหลังอีกครึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทั้งที่เธอจำได้ชัดว่าเธอวางแฟ้มนั้นไว้บนโต๊ะ แล้วมันก็หายไป และเธอก็ถูกไล่ออกทันที ฉัน ฉันไม่มีมัน เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงของตัวเอง เขายื่นมือมาหยุดเธอเบาๆ ปลายนิ้วแตะข้อมือเธอ สัมผัสเย็น มั่นคง และเหมือนกำลังเตือนว่าอย่าเสียงดังแม้แต่คำเดียว เสียงประตูห้องข้างๆดังปิด ดังแบบผิดธรรมชาติ เหมือนคนกำลังตรวจสอบห้องทีละบาน เขาขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ราวกับการใช้ตัวเขาเองบังเธอจากสายตาข้างนอก มีบางอย่างถูกซ่อนไว้ในแฟ้ม บางอย่างที่ไม่มีใครบอกคุณ เพราะคุณไม่ควรรู้ตั้งแต่แรก เธอกัดฟันแน่น ความกลัวกลายเป็นความหนาว และความหนาวกลายเป็นแรงกดบนหน้าอกจนเธอแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าห้องของเธอ เธอรู้สึกได้ถึงเงาที่เคลื่อนไหวหลังประตู เหมือนมีบางอย่างกำลังดมกลิ่น กำลังฟัง กำลังเลือกเป้าหมายเซียวเอียงหน้าเข้ามากระซิบ ลมหายใจอุ่นของเขาเฉียดใบหู แต่คำของเขากลับเย็นจนเธอขนลุกไปทั้งตัว และตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าคุณคือคนสุดท้ายที่อาจยังพอถือกุญแจของมันอยู่ เสียงลูกบิดข้างนอกขยับ ชา คม และตั้งใจ เขาจับข้อมือเธอแน่นขึ้น สายตาเขาเปลี่ยนเป็นจริงจังแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนเขารู้ว่าประตูนี้จะไม่ทนแรงนาน ถ้าประตูเปิดออก อย่ามองหน้าเขา อย่าขยับ และไม่ว่าเขาพูดอะไร ห้ามตอบกลับ เขาพูด เสียงทุ้ม สั่นเล็กน้อย เหมือนเขารู้จักผู้ที่อยู่หลังประตูดีกว่าใครทั้งหมด ความจริงบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา และเธอสัมผัสได้ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ลูกบิดหมุนอีกครั้ง รอบนี้แรงกว่าเดิม บิดจนโลหะครางเป็นเสียงแหลม และประตูก็ค่อยๆขยับเปิดออก ชา ราวกับมีมือมองไม่เห็นผลักมันทีละเสี้ยวเซนติเมตร แสงจากทางเดินรั่วเข้ามาเป็นเส้นแคบ ลากผ่านพื้นห้องจนเกิดเงายาวผิดรูป เธอเห็นผนังด้านนอกสั่นไหว เหมือนบางอย่างกำลังเคลื่อนผ่านตรงนั้นอย่างช้าและตั้งใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะกระแทกซี่โครง มือเธอเย็นจนชา แต่เขายังกุมข้อมือเธอไว้แน่น ความอุ่นเพียงจุดเดียวจากสัมผัสนั้นทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง ประตูเปิดกว้างขึ้น เงาดำขยับเข้ามา สูง ผอม การเคลื่อนไหวของมันไม่เหมือนคนทั่วไป เธอรู้สึกเหมือนมองเห็นแต่ก็เหมือนไม่ได้เห็นจริง ราวกับเงานั้นเลื่อนเข้ามา ไม่ใช่ก้าวเดิน ซีอีโอขยับตัวเล็กน้อย บังเธอไว้ด้านหลัง ลำตัวเขาตึงจนเธอสัมผัสได้ถึงแรงอัดของกล้ามเนื้อ เหมือนเขากำลังเตรียมตัวรับแรงปะทะที่มองไม่เห็น เงานั้นหยุดตรงพรมหน้าประตู ไม่มีเสียงหายใจ ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงความเงียบที่หนักจนหูอื้อ จากเงามืด ใบหน้าของบางคนค่อยๆปรากฏ แต่ไม่ใช่ลักษณะที่เธอจำได้ว่าเป็นคน ผิวซีดจนเกือบโปร่งแสง ราวกับแผ่นกระดาษที่สะท้อนแสงไฟสลัว ดวงตาของเขาไม่กระพริบเลย ขาวเกือบทั้งดวง เหลือเพียงจุดดำเล็กเท่าปลายเข็ม เขายืนตรงนั้น นิ่งราวกับรูปปั้น แต่การมองของเขากลับเฉือนผ่านอากาศเข้ามาหาเธอ แม้ซีอีโอจะบังเธอไว้ เธอยังรู้สึกได้ รู้สึกเหมือนสายตาที่เย็นและหนักนั้นกำลังเรียกชื่อเธอในใจ เธอกลั้นหายใจตามที่ซีอีโอบอก แต่ความกลัวทำให้ลมหายใจเธอติดขัด เหมือนมีก้อนแข็งอยู่กลางหน้าอก ชายผิวซีดยื่นหน้าเข้ามาเล็กน้อย ชา ลึก และไร้เสียงใดๆ ประตูห้องเธอค่อยๆง้างออกอีกนิด เหมือนแรงผลักจากคนที่อยู่นอกกรอบมอง แต่ไม่ใช่การเคาะ ไม่ใช่การผลักแบบคนทั่วไป เหมือนลมหนาวจัดที่แทรกผ่านเหล็กกั้น ซีอีโอขยับเท้า เสียงรองเท้าเสียดกับพื้นดังเบา แต่กลับก้องในความเงียบ เขาพูดช้า ทุ้มต่ำ ไม่มองเธอ แต่ชัดว่าเป็นคำเตือนถึงเธอคนเดียว เขามาเพราะแฟ้ม และเขาไม่ต้องการให้คุณพูด เขาต้องการตรวจสอบคุณเท่านั้น คำว่าตรวจสอบทำให้เธอขนลุกทั้งแขน ราวกับคำคำนั้นมีความหมายมากกว่าที่เธอเข้าใจ ชายผิวซีดเอียงหน้า เหมือนกำลังฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน แล้วร่างของเขาขยับอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ก้าวเดิน เป็นการเลื่อนตัวเข้ามา เงาเขาคืบเข้ามาในห้องเธอ โดยที่เท้าของเขายังไม่ได้ขยับจากพรมเลยแม้แต่นิดเดียว อากาศในห้องเย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนใครเปิดช่องลมหนาวจนสุด ลมหายใจเธอกลายเป็นไอจาง มือซีอีโอที่จับเธอไว้เริ่มเย็นลงตาม แต่เขายังกำไว้แน่น แน่นจนเธอรู้ว่าเขาพยายามไม่ให้เธอหนีหรือสั่นจนเกินไป เงานั้นยาวขึ้น เข้าใกล้ เข้ามากว่าเดิม ระยะเพียงเอื้อมมือถึง ชายผิวซีดเอ่ยเสียงครั้งแรก เสียงต่ำมาก ครุกระ เหมือนเสียงลมหายใจผ่านโลหะ ไม่ใช่เสียงมนุษย์ คืนมันมา คำพูดนั้นไม่ได้ดังมาก แต่เหมือนก้องอยู่ในหัวเธอ สะท้อนซ้ำไปมา จนเธอเกือบหลุดเสียงตอบกลับ ซีอีโอกัดฟัน เสียงเขาเกือบไม่เป็นเสียงคน แต่ยังคงเด็ดขาด อย่าพูด ชายผิวซีดยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวผิดสัดส่วน ผิวซีดราวกับไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง เขาแตะกรอบประตูเบา ปลายนิ้วขูดกับเนื้อไม้ เสียงนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งแผ่นหลัง เหมือนเสียงนั้นกำลังลากผ่านกระดูกของเธอเอง เขาขยับหน้าเข้ามาอีก ดวงตาขาวซีดมองทะลุร่างซีอีโอตรงมายังเธอที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง และครั้งนี้ เขาพูดชัด ช้า และหนักกว่าเดิม มันอยู่ กับ เธอ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เพราะในเสี้ยววินาทีนั้น ภาพหนึ่งผุดขึ้นในความคิด ภาพที่เธอไม่เคยคิดถึงตั้งแต่วันแรกที่ถูกไล่ออก วันนั้น เธอสะพายกระเป๋ารีบออกมาจากบริษัท กระเป๋าที่หนักผิดปกติ หนักจนเธอไม่เคยเปิดตรวจตั้งแต่นั้นมา ตอนนี้ภาพกระเป๋าใบนั้น วางอยู่มุมห้อง ซ่อนอยู่ใต้กล่องเสื้อผ้า เหมือนมันกำลังเต้นตามหัวใจเธอ ซีอีโอเห็นแววตาเธอเปลี่ยนไป เขาหันขวับมามองเธอ ทันที ดวงตาเขากว้าง ราวกับเพิ่งเข้าใจสิ่งที่เธอเพิ่งคิดขึ้น และก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใด ชายผิวซีดก็ก้าวแรกเข้ามาในห้อง ก้าวแรกที่แท้จริง เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นห้อง ดังชัดเจนจนทำให้ลมหายใจเธอสะดุด ซีอีโอผลักเธอเบาๆให้ถอยไป เสียงเขาแตกพร่า แต่ชัดเจนอย่างที่สุด เขาจะไม่ออกไป จนกว่าเขาจะได้ของนั้นจากคุณ เงามืดคลุมพื้นห้องเกือบทั้งแผ่น ร่างผิวซีดเข้ามาใกล้ ตาเขาจ้องตรงไปยังมุมห้องที่กระเป๋าเธอซ่อนอยู่ และเธอรู้ทันทีว่าเขาจะตรงไปหากระเป๋าใบนั้น ไม่ว่าซีอีโอจะยืนขวางหรือไม่ก็ตาม เธอยืนตัวแข็ง ไม่กล้าขยับ ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนแข็งตัวไปทั้งมือ สายตาเธอติดอยู่กับมุมห้อง ที่กระเป๋าใบเก่าซ่อนอยู่ใต้กล่องเสื้อผ้า ชายผิวซีดหยุดชั่วครู่ ยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวขยับใกล้กับขอบกล่อง แสงไฟสลัวสะท้อนบนเล็บเขาเป็นเส้นแววเย็น เหมือนกำลังสับขั้วความตายเข้ากับความหวังของเธอ ซีอีโอหันมามองเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักใจ เขาไม่พูด แต่ร่างกายของเขาบอกชัดว่าเขากำลังวางแผน และรอเวลาเพียงเสี้ยววินาทีที่เหมาะสม เธอรู้ว่าถ้าลองขยับกระเป๋าเอง ชายผิวซีดอาจทำร้ายเธอทันที ความกลัวเหมือนแข็งตัวเป็นหิน ทำให้เธอแทบไม่สามารถขยับนิ้วใดๆ ชายผิวซีดเอนตัวลง ดวงตาขาวซีดตรงเข้ากับกระเป๋า และเงยหน้าไปทางเธอเพียงเสี้ยววินาที ราวกับถามทางด้วยสายตา แต่เธอไม่กล้าตอบกลับแม้แต่การพยักหน้า ซีอีโอขยับตัวขึ้น ดันตัวเองไปข้างหน้า กั้นระหว่างเธอกับชายผิวซีด ร่างสูงของเขาเหมือนกำแพงเหล็ก แต่เงาของชายผิวซีดยังไล่ตามสายตาเธอไม่เลิก จับมัน เสียงซีอีโอทุ้มต่ำ ราวกับกระซิบคำสั่งกับตัวเอง แต่หนักแน่นพอให้เธอเข้าใจว่า นี่เป็นเวลาที่เธอต้องตัดสินใจ มือเธอสั่น แต่ร่างกายกลับขยับไปข้างหน้า เอื้อมมือไปหยิบกระเป๋า นิ้วเธอแตะผิวหนังเก่า สัมผัสความแข็งและเย็นของซิป หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุอก ชายผิวซีดเลื่อนตัวช้า ราวกับลม แต่เมื่อเธอจับกระเป๋า เขาก็หยุด นิ่ง สายตาไม่ละจากเธอ ซีอีโอจับมือเธอเบาๆ จับไว้แน่น สายตาเขาเต็มไปด้วยความกังวล ราวกับบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอพลาดเพียงเสี้ยววินาทีนี้ เธอค่อยๆลากกระเป๋ามาใกล้ตัว ปล่อยมือซีอีโอจับอีกครั้ง และในวินาทีนั้น ชายผิวซีดขยับตัวอีกครั้ง เร็วขึ้น เร็วกว่าที่เธอคาดคิด และความรู้สึกที่บีบแน่นในอกทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ซีอีโอผลักเธอเล็กน้อย ทำให้เธอหลบไปด้านข้าง และมือของเขากระชับรอบกระเป๋า ดึงกระเป๋าเข้ามาใกล้ตัวเธอมากที่สุด ชายผิวซีดหยุด เหมือนคาดไม่ถึงการต้านทาน นิ้วเรียวยาวชี้ตรงไปยังกระเป๋า ร่างของเขาสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงจับจ้องไม่ละ คุณมีมันอยู่กับตัวเอง ซีอีโอพูดเสียงทุ้ม เหมือนคำพูดนั้นเป็นคำเตือน และสัญญาณของความคุ้มครองที่แข็งแรง ชายผิวซีดยืนค้าง เงาเข้มเคลื่อนรอบพื้นห้อง แต่ไม่ขยับใกล้กระเป๋าอีก เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ เธอหายใจลึก ปล่อยให้ลมหายใจไหลออก ความหนาวในมือและแขนเริ่มจาง แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ซีอีโอพยักหน้า เหมือนยืนยันว่าเธอทำถูกต้อง แต่สายตาของเขายังเต็มไปด้วยคำถาม และความกังวลที่เธอไม่สามารถอ่านออก ชายผิวซีดถอยออก และร่างของเขาค่อยๆล่องหนกลับเข้าความมืด ราวกับเขาไม่เคยอยู่ที่นี่ แต่ความรู้สึก ความหวาดกลัว และเงาของเขา ยังคงติดอยู่กับห้องเช่าเก่า เหมือนรอเวลาให้เธอไม่ระวังอีกครั้ง ซีอีโอหันมามองเธออีกครั้ง สายตาเขาไม่พูดอะไร แต่มือที่ยังจับกระเป๋าของเธอ เป็นคำตอบเดียวที่เธอเข้าใจได้ คุณปลอดภัยแล้ว แต่เรายังไม่พ้น เขาพูดเบา และความหมายของคำพูดนั้นทำให้เธอรู้ว่าความตึงเครียดยังไม่จบ และเงาในความมืดนั้น ยังอาจกลับมาอีกครั้ง เธอทรุดตัวลงบนเก้าอี้ กระเป๋ายังอยู่ในมือ หัวใจเต้นแรง แต่มีเพียงความอบอุ่นเบาๆจากมือซีอีโอ ความอบอุ่นเดียวที่ยืนยันว่า เธอไม่ได้เผชิญสิ่งเหล่านี้เพียงลำพัง และทั้งสองรู้ดีว่า เรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้น และสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเคยเข้าใจทั้งหมด เธอยังคงนั่งตัวสั่นบนเก้าอี้ สายตายังจับอยู่กับกระเป๋าใบเก่า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากหน้าอก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัวเพียงอย่างเดียว มีความสงสัยปนความอยากรู้ ที่แผ่ราวกับไฟอ่อนๆในอก ซีอีโอยืนข้างเธอ ยังคงจับกระเป๋าแน่น สายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตู ราวกับกลัวว่าเงาในความมืดจะโผล่มาอีกครั้ง คุณต้องเปิดมัน เขาพูดเสียงทุ้มต่ำ แต่มีความหนักแน่นชัดเจน ราวกับว่าไม่มีทางเลือกอื่น เธอสั่นหัว นิ้วเกร็งแน่นรอบสายกระเป๋า เธอจำได้ดี ไม่รู้ว่าภายในนั้นจะมีอะไร แต่บางอย่างบอกเธอว่า ชีวิตของเธอ และของซีอีโอขึ้นอยู่กับสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ความสงบของห้องถูกทำลายด้วยเสียงฝีเท้าที่ไม่แน่ใจ ดังก้องในทางเดินอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนคนเดินไม่ใช่คน แต่เป็นเงาที่เคลื่อนตัวอยู่รอบๆ ซีอีโอขยับใกล้ วางมือบนกระเป๋าเธออย่างมั่นคง ดวงตาเขาส่งสัญญาณเงียบว่า ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอสูดลมหายใจลึก นิ้วค่อยๆดึงซิปขึ้น เสียงโลหะเสียดสีดังเบา เหมือนเสียงหัวใจของเธอสะท้อนกลับมา เมื่อเปิดกระเป๋า เธอแทบหยุดหายใจ ภายในเป็นเอกสารแฟ้มหนา แต่ไม่ใช่เอกสารธรรมดา แต่เป็นแฟ้มที่มีสัญลักษณ์ลึกลับ และตัวเลขที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน สายตาเธอสั่น หัวใจเต้นแรง ทุกหน้ากระดาษเหมือนมีพลังบางอย่าง ดึงดูดความสนใจ และเรียกความทรงจำที่เธอแทบลืมไปแล้วกลับคืนมา ซีอีโอตามมองทุกหน้า ใบหน้าของเขาเย็นเฉียบ แต่สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตัว ราวกับเขากำลังประเมินทุกความหมายของแฟ้มนี้ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หนักแน่น เหมือนใครบางคนกำลังเดินตรงมาที่ประตูห้องเธอ ซีอีโอผลักเธอเบาๆให้ยืน มือทั้งสองจับกระเป๋าไว้แน่น สายตาเขาเข้มข้นจนเธอรู้สึกถึงความตึงเครียดในร่างกาย ต้องรีบหนี เขาพูดเบา เสียงทุ้มแต่เด็ดขาด ร่างเขาพร้อมเคลื่อนไหว เหมือนนักล่าเงียบ แต่คราวนี้เป้าหมายคือการปกป้องเธอ เธอก้าวตามเขาออกจากเก้าอี้ ทุกฝีเท้าของเธอสั่น แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่า หากเธอไม่ไปตอนนี้ เงาในความมืดจะเข้ามาแทนที่ ชายผิวซีดยังอยู่ด้านนอก รอ นิ่ง เหมือนกำลังตรวจสอบ และสายตาของเขายังคงจับไปยังมุมห้องที่เธอเพิ่งเปิดแฟ้ม ซีอีโอดึงมือเธอ ออกจากห้องเช่า ลงบันไดแคบๆเสียงรองเท้าสองคู่กระแทกพื้นดังสนั่นแต่กลับไม่ได้ยินจากด้านนอกเหมือนใครบางคนปิดกั้นเสียงไว้เมื่อทั้งสองออกจากตึกเก่าอากาศภายนอกเย็นเฉียบทำให้ร่างกายเธอชาปลายนิ้วแต่สายตาของเธอกลับมองไปที่แฟ้มแน่นในมือซีอีโอรู้สึกได้ว่ามันมีพลังบางอย่างมากพอจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เธอคิดว่าเคยเข้าใจ ซีอีโอหันมามองเธอใบหน้าของเขาจริงจังสายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ถูกตอบทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเขาพูดเสียงทุ้มต่ำและครั้งนี้ไม่มีความลังเลเพียงความมั่นใจที่ชัดเจนเธอยืนตรงหัวใจเต้นแรงและรู้สึกถึงความกล้าแม้ว่าความมืดและความไม่รู้จะยังคงอยู่รอบตัวแฟ้มในมือเป็นกุญแจกุญแจที่จะไขความลับและความลับนั้นจะทำให้ทั้งสองคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสายตาเธอสบกับสายตาเขาและทั้งสองรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาพวกเขาไปยังจุดที่ไม่มีใครเคยกล้าเข้าไปและจะเผยความจริงที่ลึกและมืดซ่อนอยู่ในแฟ้มเล่มเล็กแต่ก่อนที่เธอจะก้าวไปต่อเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเบาแต่ชัดราวกับเรียกชื่อเธอและทำให้ร่างเธอแข็งค้างเพราะเธอรู้ทันทีว่าความอันตรายยังไม่จบแค่เพียงการหนีออกจากตึกเก่าเสียงเรียกจากด้านหลังค่อยๆเงียบลงเหมือนใครบางคนตระหนักว่าการตามมานั้นไร้ผลอากาศเย็นจากค่ำคืนนี้ค่อยๆกลับมาเป็นธรรมชาติทำให้หัวใจเธอที่เต้นแรงเริ่มสงบลงบ้าง ซีอีโอจับมือเธอแน่นสายตาเขาอบอุ่นกว่าทุกครั้งไม่ใช่ความเข้มข้นของความกลัวอีกต่อไปแต่เป็นความมั่นใจและความรับผิดชอบที่เขาเต็มใจแบกรับทุกอย่างปลอดภัยแล้วเขาพูดและครั้งนี้เสียงของเขามีความนุ่มนวลเหมือนลมหายใจที่พัดพาความกลัวออกไปเธอพยักหน้าปล่อยความตึงเครียดในร่างกายและสัมผัสได้ถึงความจริงใจทั้งจากเขาและจากตัวเองแฟ้มในมือกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าไม่ใช่เพียงความลับหรือความอันตรายแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้เรื่องราวอันน่ากลัวและยากลำบากก็สามารถผ่านไปได้ด้วยความระมัดระวังและความเชื่อใจพวกเขาออกจากตึกเก่าย่างก้าวลงสู่ถนนแสงไฟถนนอบอุ่นและเสียงค่ำคืนปกติกลับมารายล้อมรอบตัวเหมือนโลกนี้ยังคงหมุนไปแม้เหตุการณ์ที่ผ่านมาจะไม่ธรรมดา ซีอีโอยื่นแฟ้มให้เธอถือไว้สายตาเขายิ้มเล็กๆไม่ต้องพูดอะไรอีกเพราะทุกอย่างชัดเจนแล้วความปลอดภัยความเชื่อใจ และความกล้า เธอยืนตรง หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ และรู้ว่าแม้ความลับและความอันตรายจะยังอยู่ ชีวิตก็ยังต้องเดินต่อไป แต่ครั้งนี้ เธอไม่ต้องเดินเพียงลำพัง แสงไฟถนนสะท้อนบนแฟ้ม และความมืดที่เคยคุกคาม ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงอุ่น เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความเข้าใจ และความหวัง ที่แผ่วเบา แต่มั่นคง เธอและเขาเดินไปข้างหน้า สองเงาเคียงคู่กัน พร้อมรับมือทุกสิ่งที่โลกอาจโยนเข้ามา และครั้งนี้ไม่มีความกลัวใดที่ต้องเผชิญเพียงลำพังอีกต่อไป